สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ทองรายวันเนาะวันนี้มาชิวๆนะครับชิวๆเลยวันนี้นะครับ เมื่อวานเป็นไงกันบ้างนะครับเทรดทองนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีข่าวใช่ไหมดันราคาขึ้นไปสูงเลยนะครับ แล้วก็ห้อง VIP เนี่ย SL ไป 1 แผนนะครับ แต่ว่าก็มีจุด sell ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีการ confirm เนาะก็จะมีบางคนได้ sell บางคนไม่ได้ sell นะครับเนาะคนที่ได้ sell ก็ตอนนี้ก็บวกกันมาหลายพันจุดละ ตรงนี้ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะ เพราะมันชนข่าวแล้วก็ต้องรอ confirm แล้วก็บวกมา 2,000 กว่าจุดละนะครับนี่เห็นไหมโซนที่เราให้นะสังเกตนะครับ ราคาจะเคลื่อนที่ตามโซนเสมอเลย ถูกไหม ถ้าราคาทะลุโซน A ก็ไปโซน B ทะลุโซนนี้ก็ไปโซนนี้ อ่ะเหมือนเมื่อเช้าราคาลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมให้เงื่อนไขว่าอะไร ถ้าราคาลงต่ำกว่า 1928 ลงมา 1924 ใช่ไหม จุดนี้เนี่ยผมก็ sell ลงมาเหมือนกันตอนที่มันหลุดโซนนี้ sell ลงมาข้างล่างโซนนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจการเทรดมันเป็นเรื่องง่ายมาก ซึ่งวันนี้ผมมองว่าโซนเนี่ยนะครับ ก็มองภาพแบบนี้นะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะ แต่วันนี้ผมอยากให้ทุกคนฟังให้จบ แล้วทุกคนจะพอร์ตโตอย่างต่อเนื่องได้นะครับ แนะนำฟังให้จบนะ ไม่ใช่แค่ฟังวิเคราะห์แค่ช่วงแรก โอเคไหมครับ เพราะผมตั้งใจมาให้วิธีการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยพอร์ตโตได้อย่างยั่งยืนในตลาดนี้ นะครับ เพราะเมื่อวานหลายคนเนี่ยนะครับเจอปัญหาขาดทุนเยอะมากนะครับ แล้วผมจะมาบอกว่าเราควรแก้ยังไงแล้วกันเนาะในตอนหลังนะครับเนาะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟกันก่อนแล้วกัน นะครับ <coughs> เนาะ ก็ หลักๆนะครับเนาะผมมองมุมมองได้ 2 แบบนะครับ โซนตามนี้เลยนะครับ แบบ A นะครับคือราคาเข้าโซนนี้แล้วย่ออ่ะโซนนี้ก็ให้ sell ใช่ไหม เนี่ยก็บวกกันแล้วประมาณ 100-200 จุดละ sell มาจากโซนสีแดงนะครับ ลงมาทะลุโซนเขียวนี้นะ ทะลุโซน 2422 ลงมาโซน 18 1918 แล้ววิ่งขึ้นยาวยาวเลย เนาะเนี่ยโซนเนี้ยถ้าถามผมว่าโซนไหนน่า buy ที่สุด ผมให้น้ำหนักเป็นโซนนี้ โอเคไหม แบบแรกนะครับ ย่อมา buy โซนนี้เลย ถ้าหลุดโซนนี้ก็มีอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวผมอัปเดตให้ในห้อง VIP แล้วกันนะครับเนาะก็อยากทุกคนเข้าเนาะมันจะได้อัปเดตกัน real time นะครับ คลิปก็มาได้แค่วันละคลิปเอง โซนที่2นะครับก็คือราคาเนี่ยนะครับแผนที่2เนาะทะลุโซนนี้ขึ้นไปได้ และย่อ ตรงนี้เราก็จะ buy ได้ นะครับผมมองแค่นี้ก่อนนะ ผมมองว่าไอ้กรอบแดงเนี่ยเป็นกรอบตัดสินว่าราคาจะเป็นยังไง ถ้าราคาไม่สามารถยืนเหนือ 1934 ได้ ผมมองว่ายังไงก็ลงมา 1918 แน่นอนนะครับ แล้วเราจะ buy กันจุดนั้น โอเคไหมครับ นี่คือแผนเทรดแบบง่ายๆนะครับเนาะเทคนิคอะไรผมก็แชร์ไปเต็มที่แล้วนะครับในกดสูตรติดยิ้มเงินล้านเนาะโอ้โหแชร์เทคนิคกันไป นะครับ <coughs> เนาะ โอเคทีนี้ นะครับสืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับเนาะมีหลายคนเนี่ยเสียหายอย่างหนักเลย เดี๋ยวผมให้ดูไหมว่าไม้ที่ผม SL เมื่อวานเนี่ยผมขาดทุนเท่าไหร่ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่โดน SL นะเดี๋ยวผมให้ดูแบบเรียวๆเลย ให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับ ผมให้คุณดูตรงนี้ นี่ซูมให้ดูนะ เมื่อวานชนข่าวผมบอกว่าอะไรครับลดเสี่ยงเนี่ยพอร์ตผมที่ขาดทุนเมื่อวาน ให้ดู อันนี้คือปิดออเดอร์เนาะมันเลยขึ้นแบบนี้ โฟกัสสิลูก 1% ครับใช่ครับไม้ชนข่าวเมื่อวานครับผมขาดทุนแค่ 1% นึกออกไหม ไม้ชนข่าวเมื่อวานผมขาดทุนแค่ 1% เองนะ คุณเห็นอะไรปะ ถ้าคุณเข้าใจการ MM นะว่าเมื่อวานมันรูดไปแพ้1แผน SL 1% ไงลดข่าว ชนข่าวลดเสี่ยง เมื่อเช้าครับราคาหลุด19ที่ผมบอกหลุด1924หลุด1928ลงมา1924จุดนั้นผม sell นะ ผม sell ปุ๊บดูนะครับว่าได้มาเท่าไหร่ เมื่อเช้าเลยอันนี้คือเมื่อเช้า เนี่ยซูมให้ดู เมื่อเช้า <coughs> ได้มา 10% 10 เท่าของที่เสียไปเมื่อวาน เห็นไหมครับ ถ้าเรา MM เป็นเราเข้าใจตลาด ตลาดนี้ไม่ยากครับทำกำไรง่ายมากเมื่อวานผมก็ SL พร้อมกับทุกคนใน VIP แต่เมื่อเช้าผมทำกำไรเมื่อวาน SL ไป 1% เมื่อเช้าผมทำกำไรกลับมาปึ้ง 10% เพราะอะไรอ่ะ เพราะผมเข้าใจตลาดไงผมเข้าใจว่าราคาไปถึงโซนนี้ มันต้อง action ยังไง และผมก็อัปเดตในห้อง VIP ตลอดถูกไหมเนี่ยช็อตที่ลงเนี่ยผมก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะลงถึงตรงนี้นะ ก็ sell ได้เลยถ้ามีทักษะ sell ได้เลย เนี่ยแผน sell limit ตรงเนี้ยลดเสี่ยงเนี่ยก็ sell ลงมาเนี่ยถูกไหมโซนเนี้ยที่เราให้ sell กันในห้อง VIP เนี่ยถือไม้กันอยู่เนี่ย ถูกไหม1928ใช่ไหมครับ เนาะใครเป๊ะหน่อยก็เป็น1929ใครดู demand supply เป็น1929เลย นะครับเนาะผมให้เผื่อไว้1928เนาะเผื่อมันนิดนึง นะครับเนี่ยก็บวกมา100กว่าจุดแล้วนะครับก็เก็บกำไรอะไรกันได้สนุกสนานเฮฮาแล้ว นะครับใครเข้า supply เป๊ะๆนะครับ1929นะครับก็บวกมา200จุดละ เห็นไหมครับถ้าเราเข้าใจโซนนะ keyword สำหรับมือใหม่เลยนะ คุณเรียน demand supply ตีโซนให้เป็น แล้วคุณจะเข้าใจทุกอย่างตีโซนเป็นปุ๊บ คุณดูง่ายไม่ต้องซับซ้อนราคามันอยู่ในโซนนี่แหละ เห็นไหม ไม่ขึ้นถ้าทะลุโซน ตรงนี้ไป ก็ขึ้นไปถึงตรงนี้ไง ถ้าทะลุโซนนี้มา ก็เด้งไปโซนนี้ไงทะลุโซนนี้ก็เด้งโซนนี้ไง ง่ายมาก โอเคไหมครับอย่าลืมไปเรียนกันเนาะนะครับ Demand Supply คือ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานมันก็อยู่ในโปรโมชั่นเปิดพอร์ต200เหรียญอยู่แล้วนะจะเป็น Demand Supply พื้นฐาน คุณเปิดพอร์ตครบ200เหรียญคุณได้เรียนเลย นะครับอยู่ในกลุ่มถาวรอยู่แล้วนะครับเนาะ โอเคแล้วอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะฝากเลยเนาะ คือหลายคนเนี่ย พอร์ตแตกซ้ำๆนะครับพอร์ตแตกซ้ำๆหลายๆครั้งนะครับ คืออย่างนี้นะ อยากให้ทุกคนเข้าใจชีวิตนิดหนึ่งนะครับนะอยากให้ทุกคนเข้าใจชีวิตนิดหนึ่งว่า ชีวิตเนี่ย เขาจะ มีบททดสอบ ให้กับเรา ผมมองว่าชีวิตเหมือนเกมเกมหนึ่ง นะครับเกมเนี่ยมันจะมีเป็นด่านใช่ไหม พอเราผ่านด่านได้แล้วก็ไปด่านต่อไปใช่ปะ นึกออกไหม เล่นเกมไปเรื่อยๆถูกไหมเกมมันคือเกมถูกไหม ชีวิตเนี่ย บททดสอบมันก็คือด่านด่านหนึ่ง ถ้าเราสามารถเคลียร์ด่านด่านนั้นได้ เราจะไม่เจอบททดสอบนั้นอีก เกมคุณเคยเจอด่านซ้ำไหมไม่เจอใช่ไหมเจอแต่ด่านใหม่ๆถูกไหมเวลาคุณชนะ ใครเคยเล่นมาริโอเนาะทุกคนน่าจะเคยเล่นเกมเนี่ยผ่านด่านนึงไปอีกด่านนึงอ้าวไม่ซ้ำแล้วนี่ ชีวิตก็เหมือนกันครับชีวิตจะส่งบททดสอบมาให้ถ้าเรามีความรู้ความสามารถที่จะผ่านบททดสอบนั้น เราจะไม่เจอบททดสอบนั้นอีกเช่นอะไรเช่นการล้างพอร์ต การพอร์ตแตก ถ้าใคร พอร์ตแตกซ้ำๆหมายความว่าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรจากการที่คุณพอร์ตแตกครั้งแรกหรือครั้งถัดๆมาเลย ชีวิตก็เลยส่งบททดสอบให้คุณแล้วคุณก็ยังพอร์ตแตกพอร์ตแตกพอร์ตแตกคือชีวิตจักรวาลน่ะกำลังจะบอกว่าเฮ้ย ตบบ่านะตบบ่า เฮ้ยมึงควรเรียนรู้เรื่องนี้นะเพื่อน มึงควรเรียนรู้เรื่องการ MM นะเพื่อน มึงควรเรียนรู้เรื่องการอ่านกราฟดูโซนนะเพื่อน มึงควรเรียนรู้ว่าข่าวออกมึงต้องลดเสี่ยงต้องใจเย็นนะเพื่อนชีวิตกำลังตบบ่าคุณอยู่จักรวาลกำลังตบบ่าคุณอยู่เลยเฮ้ยเพื่อน กูส่งบททดสอบนี้มึงหลายรอบแล้วอ่ะ มันก็เป็นเรื่องเดิมๆอ่ะ มันก็ช่วงข่าวอ่ะ มันก็กราฟสวิงอ่ะ ทำไมมึงไม่วาง SL วะ ทำไมมึงไม่ลดเสี่ยงวะ ทำไมมึงไม่ใจเย็นๆวะมึงไม่รอ ตลาดจบวะนึกออกไหมครับ สังเกตไหมผมพูดแบบนี้เริ่มเห็นภาพไหม แล้วหลายๆคนที่ยังพอแตกอยู่เพราะคุณอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ อะไรบางอย่าง นึกออกไหมครับ เนาะ ฉะนั้นทุกคนที่เจอเหตุการณ์เมื่อวานตลาดวิ่งไม่รู้ว่าเจออะไรกันบ้าง สารพัดสารเพที่เจอกันนะครับแต่ อยากให้คุณได้เรียนรู้จริงๆว่าเมื่อวาน คุณได้เรียนรู้อะไร นะครับคือชีวิตมีแค่2แบบ สำเร็จและเรียนรู้ นะครับแบบที่3จะพิเศษมากคือชีวิตที่ล้มเหลว รู้ไหมครับชีวิตที่ล้มเหลวคืออะไรชีวิตที่ล้มเหลวนี่นิ้วนาง ชีวิตที่ล้มเหลวคือชีวิตที่ไม่เกิดการเรียนรู้เลย นี่คือล้มเหลว คุณเทรดคุณชนะคุณสำเร็จคุณเทรดคุณแพ้แล้วคุณเรียนรู้ นี่คือการเรียนรู้คุณสำเร็จเหมือนกัน สำเร็จกับการเรียนรู้คือเรื่องเดียวกันครับถ้าคุณไม่เรียนรู้คุณก็ไม่มีทางสำเร็จสำเร็จกับเรียนรู้คือเรื่องเดียวกันครับ แต่ถ้าคุณ แพ้แล้วคุณไม่เรียนรู้เลยว่าแพ้เพราะอะไรพอร์ตแตกเพราะอะไรขาดทุนอย่างหนักเพราะอะไร ชีวิตคุณล้มเหลว แต่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราต้อง guilty นะไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะ ผมอยากจะบอกว่าคุณดูคลิปนี้คุณโชคดีแล้วคุณได้ตระหนักอะไรบางอย่าง นึกออกไหมเหมือนตัวอย่างที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้ ผมลบแค่ 1% เอง ช่วงเทรดช่วงข่าวผมติดลบพอร์ตผมทั้งพอร์ต ไม่บอกว่ากี่แสนเหรียญ <laughs> ลบ 1% แต่เมื่อเช้ากลับมา 10% เพราะอะไร ก็ช่วงข่าวเรารู้ลดเสี่ยงผมก็เตือนอยู่เตือนไม่รู้กี่รอบแล้วลดเสี่ยงลดเสี่ยงนะอย่าไปเดือดมากช่วงข่าว นะครับ เนาะ โอเคไหม นะครับ ถ้าใครสายข่าวก็เทรดได้นะไม่ได้ว่านะครับข่าวมันแค่ทำให้กราฟวิ่งเร็วขึ้น แต่ ถ้าข่าวคืออย่างนี้ถ้าข่าวเนี่ยมาช่วงที่ ตลาดเป็นเทรนด์สวยๆช่วงนั้นผมก็เทรดไม่ได้ให้ลดเสี่ยงด้วยซ้ำคือมันต้องขึ้นอยู่กับกราฟด้วยนะแต่ตอนนี้ข่าวมาช่วงปลายคลื่น ช่วงปลายคลื่นคือยังไงอ่ะหลายคนน่าจะจำตัว Elliott Wave ได้ที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ผมวิเคราะห์ว่าอะไร Elliott Wave จำได้ไหม ผมมองว่าทั้งหมดเนี่ย1ย่อ2 3 4 5ผมมองว่า1อ่ะจบต้องย่อ2แล้วคือเมื่อวานอ่ะมันควรย่อ2ถูกไหม คือผมมอง1จบเพราะมันเป็นปลายคลื่นเข้าใจสถานะปลายคลื่นก่อนปลายคลื่น1คือต้นเทรนขาลงเลย ความเสี่ยงจะสูงอยู่แล้วสรุปเมื่อวาน1ไม่จบครับ1มาจบตรงนี้ นี่ย่อ2ครับ สิ่งที่มันทำคือ1จบตรงนี้ จบ supply zone ย่อ2 2เนี่ยมองว่ายังไม่จบนะ นึกออกไหม แล้วค่อยขึ้น3นะครับ ผมต้องการจะพูดอะไรแล้วนะลืมเมื่อกี้อะไรนะ นั่นแหละนะครับถ้าคือในเรื่องของอ่านข่าวกับสถานะใช่ไหม คือเหมือนปกติอะเนี่ย เหมือนช็อตตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จำได้ไหมช็อตนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะช็อตนี้ กับแถวๆนี้แหละ ช่วงมีข่าวผม ไม่ได้ให้ลดเสี่ยงนะตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย เพราะว่าราคาไม่ได้ ยืนเหนือ high เดิมแบบไม่ได้ปิดเหนือ supply เดิมได้ นึกออกไหม แล้วเทรนหลักก็เป็นเทรนขาลงไง แต่จุดตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่อะไรครับราคาเห็นไหม ยืนเหนือโซน high เดิมตรงนี้ได้ confirm แล้วว่ามันจะขึ้นแต่มีสัญญาณการกลับตัว รัวๆเลยจุดนี้เห็นไหมที่เราวิเคราะห์ย้อนหลังกันหลายๆวันน่ะ สัญญาณการกลับตัวคือรัวมากแบบโอ้โหกูพร้อมจะลงแล้ว ดีดกลับไปรอบนึง นี่ก็เป็นความเสี่ยงคือถ้าเกิดเรารู้เรื่องคลื่นหรือว่า Elliott Wave เนี่ยมันทำให้เราเข้าใจความเสี่ยงได้ด้วยนะแต่ใครอยู่ในห้อง VIP ผมก็บอกแล้วลดเสี่ยงก็ลดไปเถอะนะไม่ต้องคิดเยอะผมบอกลดเสี่ยงคือลดไปนะครับ <laughs> นะครับนะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้เรื่อง Elliott Wave นะผมบอกเลยว่ารู้ Elliott Wave รู้ Fibo นะ จุดไหนควรระวังจุดไหนควรจัดเต็มอ่ะ ง่ายขึ้นเยอะเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยผมมองว่า 1 A B C ตรงนี้จบ C ตรงนี้ปุ๊บบินได้ ตามสูตรนี้ ถูกไหมครับ เนาะฉะนั้น ก็ ความรู้มีเยอะๆไว้ ก็จะดีนะครับมือใหม่ถ้าเป็นมือใหม่เลยครับเรียนจากไหนนะครับมือใหม่นะผมแนะนำว่า เปิดพอร์ตนะครับ100เหรียญมาเทรดด้วยกันเนาะ200เหรียญคุณได้ติวเข้มสอนการเทรดเดอร์เนาะ นะครับ500เหรียญพฤติกรรมทอง 1,000 เหรียญคือ ค่อนข้างละเอียดเลยในการปั้นพอร์ตเนาะ และมือเก๋าหรือใคร ที่ต้องการ Elliott Wave <coughs> นะฮะอันนี้คือเป็นคอร์สใหม่ นะครับเป็นสัมมนาที่ กำลังจะจัดในปลายเดือนหน้า นะครับเป็นสัมมนาสอนสูตรลับจับปลายไส้ฟิโบนัชชีและบวกกับ basic Elliott Wave ให้ นี่คือสัมมนาสอนฟรีที่ผมจัดนะครับคือปกติสัมมนาเนี้ย 50,000 กว่าบาทนะไปดู search ใน Google ได้เลยทั่วไปคุณจะเจอ Fibo กับ Elliott Wave ประมาณ 50,000 บวกๆแต่สัมมนานี้นะครับสำหรับคนที่มีพอร์ต XM และเติมเปิดพอร์ตครบ 2,000 เหรียญนะครับเติมพอร์ตครบ 2,000 เหรียญนะทยอยเติมก็ได้หรือใครที่เป็นสมาชิก VIP เก่าครบ 2,000 เหรียญแล้ว นะครับเติมเกินเติมครบก็เติมเกินไปแล้วก็แคปหน้าจอที่เราเติมมา ทักแอดมินมานะเดี๋ยวแอดมินจะบอกว่าแคปหน้าไหน นะครับเนาะคุณก็จะได้เข้าเรียนคอร์สนี้ ฟรีๆเลยนะครับหรือใครที่ตั้งเป้าอยากเรียน Elliott Wave ก็ เรียน Fibo เนาะ Fibo เนี่ยเป็นจับปลายไส้ที่ปลายไส้สุดๆเลยนะครับเนี่ยเหมือนเมื่อวานขาขึ้นตรงเนี้ยก็ Fibo นะ เนี่ยช็อตเนี่ย Fibo เนี่ย เอาไม่ใช่ช็อตนี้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  ช็อตนี้ก็ Fibo เนี่ยช็อตนี้ก็ Fibo Fibo แบบ Fibo มากปลายไส้สุดๆเลยเนี่ยนะครับเนี่ย ใครเป็น Fibo นะโอ้โหนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย1927ปลายไส้เลย ใครเป็น Fibo นะ คุณจะทำกำไรได้มากขึ้นอีกนะครับแล้วซึ่งผมก็จัดสอน ฟรีๆนะครับเพียงแค่ทำตามเงื่อนไขเนาะฝากเงินครบ 2,000 เหรียญจะทยอยฝากก็ได้ นะครับเนาะทยอยฝากเรื่อยๆก็ได้สอนนะครับเป็น ไลฟ์สอนนะครับสดนะครับในวันที่ 30-31 ตุลาคมนี้นะครับใครมา เรียนย้อนหลังได้นะอยู่ในกลุ่มถาวรเลยนะครับเรียนย้อนหลังได้และคุณก็ได้เหมือนกันนะพอครบ 2,000 เหรียญเนี่ยคุณก็ได้สิทธิ์ห้อง VIP คุณก็ได้เหมือนเดิมนะ ได้ข้อ 1 ถึงข้อ 4 เลยนะครับ3คอร์สนี้แล้วก็ได้คอร์ส Fibo ไปด้วยนะครับคือถ้าเกิดใครเปิด 2,000 เหรียญก็ได้ไปเลย4คอร์สเรียนแล้วก็1ห้อง VIP นะครับแล้วก็โบนัสคือมีให้อยู่แล้วนะครับ500 เหรียญกับอีก 20% นะก็ลองจิ้มดูนะว่าได้เท่าไหร่นะน่าจะได้ประมาณสัก โบนัสได้สัก800กว่าเหรียญประมาณนั้นแหละนะครับถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนาะ700-800เหรียญนะครับนะที่จะได้ มาเทรดเพิ่มเนาะ <coughs> นะครับเนาะก็ นะครับใครเล็งตัว Elliott Wave ไว้นะครับเนาะแนะนำให้ เรียนคอร์สนี้ได้เลยนะครับเนาะจัดขึ้นฟรีอยู่แล้วนะครับ สะสมเรื่อยๆนะครับใครเพิ่งเปิดมา200เหรียญ แล้วคุณ ทยอยเติมเรื่อยๆนะคุณก็ได้เข้าอยู่แล้วนะคอร์สนี้คือต้องบอกว่าหลักสูตรพวกนี้นะที่ผมมีให้ตรงนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่มีถาวรเลยนะ คุณสามารถทยอยฝากเงิน ได้เลย นะครับเนาะทยอยฝากเงินได้เลยนะครับเพราะว่าคือผมได้สอนเรื่องการฝากเงินไว้แล้วเนาะว่าเราเนี่ยต้องฝากเงิน เข้าพอร์ตทุกเดือนเพื่อปั้นพอร์ต โอเคไหม เรา เทรด ปั้นพอร์ตเพื่อเปลี่ยนชีวิต วันไหน ผมยกตัวอย่างง่ายๆวันไหนคุณมีพอร์ตแสนเหรียญนะคุณเทรดสัปดาห์คุณเทรดเดือนละไม้ จบ 100,000 คูณ 5% เท่าไหร่ ผมคิดสนุกสนุกนะ คูณ 5% คุณได้ 5,000 เหรียญแล้วอะพอใจไหม 5,000 เหรียญคูณตอนเนี้ย36 ดอล 1 ดอลลาร์36 บาทอะเดือนละ 180,000 อะเทรดเดือนละไม้ 180,000 พอใจไหม ผมตั้งเป้าจากใจนะอยากให้ทุกคนเนี่ยถึงแสนเหรียญเลยนะ การเติมพอร์ตคือการช่วยปั้นพอร์ตอีกหนึ่งทางนะครับนอกจากเราจะเทรดเพื่อปั้นพอร์ตแล้วการแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาเติมพอร์ตคือผมสอนไว้แล้วนะเรื่องการแบ่งเงินลองไปดูในคลังความรู้เทรดเดอร์นะว่าเราได้รับรายรับมา1เดือน เราควรจะแบ่งเงินมาเติมพอร์ตยังไงนะครับและอย่างเนี่ยผมมองว่าการที่เราเติมพอร์ตแล้วปั้นพอร์ตมันเป็นการขยายจิตใจเราด้วยนะ คุณเคยเห็นไหมบางคนที่เขาเนี่ย เอากำเงินมาเลยล้านหนึ่งมือใหม่ในตลาด Forex กำเงินมาล้านหนึ่งเข้าปุ้มแตกปั๊บ กำเงินมา10 ล้านเข้าปุ๊บแตกปั๊บเพราะอะไร ใจเขากับขนาดพอร์ตเขามันไม่เท่ากัน ใจเขาเล็กเท่านี้ mini heart พอร์ตเขาบวมเลย บวมเป็นหัวใจโป่งพองเลย ใจกับขนาดพอร์ตไม่เท่ากันใจเล็กพอร์ตใหญ่สุดท้ายพอร์ตก็จะเหลือเท่าขนาดใจ <laughs> เห็นภาพไหม สภาพภายในจะสะท้อนถึงสภาพภายนอกเสมอ ใจคุณเล็กต่อให้พอร์ตคุณ100 ล้านสุดท้ายพอร์ตคุณก็จะเหลือเท่านี้ เห็นภาพไหมครับ ฉะนั้นการที่คุณปั้นพอร์ตคือการที่คุณก็ขยายใจ ขยายใจเรื่อยๆจนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพอใจคุณใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คุณก็สามารถเทรดได้อย่างมีความสุข นะครับ เนาะ ก็อย่างที่ผมบอกนะผมเล่าหลายรอบเคยเห็นไหมคนที่ปั้นพอร์ตจาก100เหรียญไป 1,000 เหรียญได้ใน7วัน แต่พอร์ตก็ไม่เคยโตไปกว่า 1,000 เหรียญอยู่เลย ต้องเทรดปั้น100เหรียญไป 1,000 เหรียญตลอดชีวิตจนตอนนี้ก็ไม่เห็นชีวิตเขาดีขึ้นเลย เพราะใจเขามันเป็นได้แค่นั้นไงใจเขายังเล็กแค่ 1,000 เหรียญไง ใจเขาไม่ได้ใหญ่ไง ฉะนั้นครับทุกอย่างที่ผมกำลัง ถ่ายทอดให้ทุกคนในตอนนี้ mindset วิธีคิดวิธีการคอร์สเรียนต่างๆที่จัดให้ เพื่อที่จะให้ใจคุณใหญ่ขึ้น นึกออกไหม คอร์สเรียนที่ผมจัด 200 เหรียญคือ basic ให้คุณลองเทรดแบบ basic ดูก่อน แล้วพอคุณฝากมากขึ้น พอร์ตคุณโตขึ้น ใจคุณใหญ่ขึ้น คุณค่อยมาสับ <laughs> นึกออกไหม Fibo เนี่ยสับเลย บอกเลยคอร์ส Fibo นี่สับแบบสับทุกดอก <laughs> สับโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะและ basic Elliott Wave แถมให้ด้วย โอเคไหมครับ นี่คือสิ่งที่มีให้นะครับนะ เทคนิคการเทรดปลายไส้ด้วย Fibo และปูพื้นฐาน Elliott Wave จัดให้นะครับเนาะฝากครบ 2,000 เหรียญก็ทักแอดมินมาได้เลยนะครับ หรือใครเปิดพอร์ตก็ทักหาแอดมินได้นะครับ แอดมินจะตอบให้นะครับ แอดมินน่ารักนะครับ แอดมินน่ารักมากนะครับเนาะก็อยากจะฝากประมาณนี้นะครับ จริงๆมีเรื่องอยากจะฝากเยอะเลยนะครับ แต่เก็บไว้ฝากวันอื่นแล้วกันนะ เดี๋ยวไม่มีอะไรจะคุยกันนะครับเนาะเพราะว่าไลฟ์ผมก็ไม่ได้ไลฟ์บ่อยด้วยนะครับ ตอนค่ำไม่ค่อยว่างนะครับเนาะถ้าว่างก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้นะครับ ก็ทองคำก็ประมาณนี้เนาะนะครับ หลายคนก็น่าจะได้กำไรจากจุด sell ตรงนี้กันไปละนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนาะก็เรียกว่าขึ้นไปก็เข้า supply zone <laughs> ถูกไหม <coughs> เสียงแหบเลย เมื่อวานราคาขึ้นไปก็เข้า supply zone นะ เนี่ยมีหลายคนเลยตื่นมาไม้หายตกใจ อ๋อ TP แล้วนะเดี๋ยวรีวิวให้ดู แล้วก็ EU เนี่ย ใครอยู่ในห้อง VIP EU โอ้ยฉ่ำเลย <laughs> EU บอกเลยฉ่ำจัดๆนะ คู่ EU นี่แผนที่ให้นะ SL ประมาณ600 จุด TP เนี่ย TP เนี่ยตรงนี้เลย EU เนี่ย แต่เก็บก่อนก็ได้นะ1:7 แล้วเนี่ย1:1.7 แล้ว EU ฉ่ำวาวมาก <laughs> มีคู่อื่นอีกนะ แต่ว่ายังไม่เข้าแผนนะครับ เนี่ย GU นะครับ GU เนี่ยเผื่อ SL ขึ้นข้างบนเนี่ย GU ก็ฉ่ำนะ EU ก็ฉ่ำ GU ก็ฉ่ำนะครับ คู่อื่นยังไม่ได้ match order นะครับ นะ ทองเนี่ยเห็นไหม supply เนี่ยตื่นมา order หาย อ๋อ TP แล้วค่ะโค้ช โอเค ฉ่ำเหมือนกันนะฮะ เมื่อเช้าหลุดตรงนี้มา sell ถึงเราก็ฉ่ำนะครับ คืออยากให้ทุกคนไปโฟกัส อย่าโฟกัสความพ่ายแพ้เนาะนะครับ คือ <coughs> ขออภัยเรื่องเสียงนะวันนี้นะ คือหลายคนเนี่ยลืมนะครับว่าเดือนนี้เทรดชนะมาเยอะนะครับ แพ้ไม้หนึ่งคือแบบโลกกันมากนะ <laughs> นะอย่าโลกนะ เดือนนี้เราเทรด 16 แพ้ 4 เองนะ แพ้ 4 เองนะ คุณชนะมา 12 ไม้แล้วนะครับ <laughs> คุณชนะมา 12 ไม้แล้วนะครับ นะฮะ อย่าเพิ่งโลกกับไม้เมื่อคืนนะครับ นะฮะ ลดเสียงด้วยนะเมื่อคืนประเด็นนะ <laughs> นะครับ เนาะ ใจเย็นๆเนาะ เนี่ยไม้นี้ก็เก็บกำไรกันได้แล้วนะครับ โอเค ไม่มีอะไรละ จบจริงจังนะครับ เจอกันในห้อง VIP เนาะนะครับ ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ